สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นดวงความรักความสัมพันธ์ของคนที่สถานะไม่ชัดเจน อาจจะรอรักเก่ารอคนคุยเก่าๆของคุณ หรือจะเป็นอยู่ในลักษณะของการคุยกันแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงเอย ลงใจกันว่าจะเอาอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับในเรื่องของความรักของคุณค่ะ เอาล่ะนะคะ เลือกเลยจะเอาไพ่กองที่1หรือไพ่กองที่2เลือกได้เลยค่ะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดใจกันนะ ว่าต่อไปนี้นะคะ หลังจากที่คุณเลือกไพ่ไปแล้วเนี่ยนะดวงชะตาของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ จะเจอรักใหม่บ้างไหม หรือคุณจะต้อง move on ออกจากรักครั้งนี้ไปเลย รวมไปถึงหรือว่าคุณกำลังจะได้ลงเอยกับคนที่คุณคุยอยู่ค่ะ เอาล่ะนะคะ หลับตาตั้งจิตอธิษฐานดังต่อไปนี้นะคะว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวของคุณทุกรูปทุกนามนะคะ จงเปิดทางให้พลังงานของแม่หมอสามารถเข้าถึงคุณได้นะ สิ่งใดก็ตามเป็นเรื่องจริง สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะมาถึงคุณนะ ขอจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ มา เดี๋ยวเรามาสับไพ่กองที่1กันก่อนเลยนะคะ มาค่ะ คิดถึงหน้าคนรักคนคุยของคุณคนที่อยู่ในใจของคุณนะ เดือนหน้าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงกันนะ มาดูกันนะคะ ใบแรกเลยค่ะ Queen of Cup ใบที่2 Four of Wands ค่ะ Page of Coin Seven of Wands ค่ะ คุณพยายามมาอย่างมากเลยนะ ในเรื่องของความรักในช่วงที่ผ่านมา ใบสุดท้ายได้ The Sun นะคะ ตบมือสิคะจะรออะไร สำหรับท่านที่เลือกนะคะไพ่กองที่1นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ in love มีความสุขนะ มันพูดถึงการที่เราอาจจะลงเอยตกลงปรงใจคบหาดูใจกันนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเหน็ดเหนื่อยนะคะ มาในช่วงก่อนหน้านี้นะ มันจะมาลายหายไปด้วยการที่เขาคนนี้กับคุณจะทำลายกำแพงลงนะคะ มีโอกาสเปิดตัวคบหาดูใจกันสูงมากๆเลยค่ะ นี่คือไพ่พลังงานของคนที่เลือกกองที่1นั่นเอง สรุปเลยในเดือนหน้านี้นะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ แล้วเปิดไพ่กองที่1คุณมีโอกาสเปิดตัวเปิดใจคบหาดูใจและพัฒนาความสัมพันธ์เลยค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่2กันบ้างนะคะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ดวงความรักของคุณมันจะเป็นแบบไหนนะคะสำหรับท่านใดอยากส่งรูปหน้าคนรักคนคุยของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ ที่มันเป็นดวงของคุณจริงๆเลย เป็นเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ส่งมาเช็คดวงได้เลยนะคะ มีค่าครูนะคะ ใครจะจองคิวดูดวงส่วนตัวเชิญที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ มาดูกันค่ะ ดวงความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่2จะเป็นอย่างไรนะ ว้าว 7 ไม้เท้านะคะ อะไรต่อเอ่ย 9 เหรียญโอ้ถือว่าดีนะคะ The Hierophant ต่อมา 3 ไม้เท้า ขอเยอะหน่อย 9 ไม้เท้า นะคะ แล้วก็ราชินีแห่งเหรียญนะคะ การพังทลายลงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะคะมันเหมือนเขาบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะสิ่งที่คุณอึดอัดมานานนะคะความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันเงียบเหงา นะเขามักจะมาคุยบ้างไม่คุยบ้างมาบ้างหายบ้างเนี่ยมันเหมือนกับมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการสิ้นสุดนะสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัดมา ยาวนานเลยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสิ้นสุดลงหรือพูดง่ายๆเลยมีโอกาสที่คุณจะ move on นะคะออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะเพราะคุณรู้สึกคุณพยายามเหลือเกินก่อนหน้านี้ชวนคุยก็แล้วชวนพูดก็แล้วอะไรก็แล้วเหมือนคุณเป็นคนพยายามดำเนินเรื่องพยายามชวนคุยตลอดเลยแต่เขาอะมันเหมือนกับมีมือที่3เข้ามาหรือมีบุคคลอื่นๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกเหงาคุณรู้สึกเศร้านะคะจริงๆแล้วคุณไม่มีความรักไม่เป็นไรนะไม่ตายเพราะว่าคุณหาเงินเก่งอยู่แล้วคุณดูแลตัวเองได้คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็นะคุณรู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกินกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีมาเนี้ยคุณจึงจะอยากจะหมุนเวียนมันเปลี่ยนมันไปนะคะแล้วคุณอาจจะมีโอกาสที่จะพังความสัมพันธ์นี้ลงนะคุณเหนื่อยเกินกว่าที่จะเดินต่อไปแล้วคุณเลยเลือกที่จะหยุดพักนั่นเองค่ะนี่คือความรักนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะยังไงก็สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าคำทำนายนี้จะต้องตรงกับคุณหรือรวมไปถึงเป็นอะไรก็ตามที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามารับ energy ดีๆแบบนี้ได้เลยนะคะและสำหรับท่านใดก็ตามค่ะอยากเช็คดวงส่วนตัวของคุณกับเขาว่ามันจะมีโอกาสเกิดความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหนเขาคนนี้ต้องการคุณหรือไม่นะคะสามารถจองคิวส่วนตัวเข้ามาได้เลยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าคำทำนายนี้ไม่ดีอาจจะไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับพลังงานนี้ไปละกันนะคะขออวยพรให้สิ่งดีๆจงเกิดขึ้นกับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ค่ะ